สาม
สวัสดีค่ะวันนี้น่าจะมาขนมเบื้องนะคะ ว่าจะเป็นมีน่าเลือกสีอะไรนะคะ เป็นสีแดงหรือสีส้มหรือสีเขียวก็ได้นะคะ
แล้วทำยังไงคะ
ต้องใช้จานก่อนค่ะ
ใช้จานเหรอคะ มาหาจานก่อนนะคะ
เราก็ใช้ขนมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งนะคะแป้ง
ใส่จานนี้ได้ไหมคะ
แล้วเราก็ใช้ผสมไม่น่าว่าจะเอาอะไรนะคะ ที่มันอร่อยๆนะคะ
ยังไงนะคะเอามาช่วยแกะก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวใส่แป้งก่อนนะคะ
ต้องใส่อันนี้ เอาอันนี้วางไว้ก่อน
วางอะไร
เอาใส่จานดีกว่าใส่จาน
ใส่จานให้คุณผู้ชมเห็นอ่ะ
ใส่จาน
เออ
ให้คุณผู้ชมนะคะ
ใส่จานสวยๆแล้วมันแป้งเป็นยังไงเนี่ยกรอบ
หยิบแป้งออกมาเองค่ะ
แป้งนะคะ
แป้งกรอบหรือแป้งอะไร
แป้งกรอบ
ลองชิมดูสิ
เดี๋ยวเจ๊ลองชิมให้คุณผู้ชมดูสิ
เออ
กรอบ
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องใส่เลยดีไหมคะ
ใส่
<laughs> เดี๋ยวต้องไปตัดก่อนค่ะ
อันนี้ตัดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็บีบ
แล้วทำไม อ๋อมันทำไมมันเหลือกันล่ะ
ฉีกได้ไหม มาฉีกให้ได้ไหม
ไม่ใช่ เดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาครีมบีบลงไปบนแผ่นลูก เดี๋ยวก่อนให้เราอีตัดให้ก่อน
เดี๋ยวใส่ลงไปทั้งแผ่นเลยนะคะ มากินอันนี้ให้หมดกินกันดีกว่า
ค่ะ อร่อยไหมคะ เนเน่อยากได้แผ่นหนึ่งค่ะเจ๊เจ๊ขอเนเน่แผ่นหนึ่งค่ะ
ทำไงต่ออ่ะ
บีบค่ะ เอาวางก่อนค่ะ แผ่นที่ตัวเองกินวางก่อนค่ะ
<laughs> เอาวางบนจานเอาอันนี้ได้
วางในจานนี่ลูก
วางในนี้
โอเค แล้วบีบไงคะ
แบบ นิดเดียวนะคะ
ค่อยๆนะคะ
โอ้โห ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ โอ้โห
ม้วนม้วน
ม้วนๆค่ะ ทำไมมันหนีอ่ะ เอาไส้อะไรคะ
เอาใช่ไม่รู้ค่ะเลือกเองค่ะ
พอแล้วค่ะลูก
โอ้เยอะไปแล้วค่ะ เราก็ตั้งไว้ค่ะนี่
เอาใช่
อันนี้ตั้งไว้ค่ะ
แกะเอง แกะเองว่าจะเอาเลือกอะไรค่ะ
เอาช้อนให้ค่ะเอาช้อนส้อมค่ะ
เจ๊เจ๊เลือกอะไรดีคะ มีฝอยทอง
ช้อนส้อมค่ะ
มีไส้เค็มใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้มาม่าไม่มั่นใจว่าคืออะไร ต้องให้บีน่าลองชิม
ต้องใส่ทีละนิดไง
บีน่าลองชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าแต่ละอันรสชาติเป็นยังไง
เป็นไงคะสีเขียวเป็นไรคะ
สีเขียวรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
ไม่อร่อย แล้วสีส้มอะคะ
อร่อย
อร่อยอะคะ แล้วสีเหลืองชิมสีเหลืองสิคะ
อ๋อ
ชิมสีเหลืองด้วยค่ะ
อร่อย
เอาสีอะไรอ่ะ
อันนี้คือฝอยทอง
อยากกินใส่ทอง
อันนี้คืออะไรคะอีกชิ้น
มะพร้าวไหม
นั่น
มา
ใส่ลงไปเลยนะคะ
โอเคใส่ลงไปเลยนะคะ
มะพร้าวค่ะ
โอ้โห
ใส่ไปยาวเลยเอายาวเลย
เอาเลยวางลงไปที่ชั้นเลยค่ะถูกต้องค่ะอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วค่ะอีกชิ้นนี้อะไรดีคะ
ชิ้นหนึ่งคือ
ทำเสร็จแล้วลองชิมเองก่อนชิ้นหนึ่งดีไหมคะ
เดี๋ยวพึ่งค่ะ
อ๋ออย่าพึ่งละคะ เอาอะไรต่อคะ
แล้วสีเขียวนี่คืออะไร
เอา
ก็คือมะพร้าวมันแหละ
นี่มีลูกค้ารอชิมอยู่นะคะคนนี้นะคะ ลูกค้ารอชิมนะคะ โอ้สองสีเลยเหรอคะลูกกลายเป็นสองสีแล้วนะคะตอนนี้ วาย
เอาอันแผ่นนึงค่ะ
ลองชิมดูให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะ
ขาดไหม
อะไร
ชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะว่าอร่อยไหม
แตกไหมไม่แตกเนี่ยไม่แตกโอเค
มันไม่ต้องปิดลูกมันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ต้องปิด
อะไร
กินอย่างนั้นเลย
มันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะโชว์หน่อยค่ะถือมาให้เข้ากล้องหน่อยค่ะ โชว์มาที่กล้องหน่อยค่ะ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ไม่เอาสีแดงอ่ะ
เอาไม่เอาสีแดง
ไม่
อย่าง
เก็บ
อร่อย
นี้ค่ะต้องพับไม่ใช่เหรอคะเอาพับ
พับไม่ได้เหรออี
แตกเลยค่ะนี่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่เอาแตกเลยค่ะ
อือหืออร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พับเข้าไปพับก็ได้ไม่เป็นไรพับเลย
เดี๋ยวมันแตก
แตกแล้วไงพับได้เลย อร่อยไหมคะ
รสชาติเป็นยังไงบอกคุณผู้ชมสิคะ
กูด
กูดเหรอคะ
ลองดูซิคูดไหม
ให้เราอีแบ่งเราอีหน่อย
ไม่ใช่นี่อย่างนี้ไง อย่างกรุบๆเลยอร่อยมากเลยคะ
มา ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ เอางี้บีน่าไปรับออเดอร์เหล่าอีอากงอาม่ามาว่าใครอยากกินสีอะไรแล้วบีน่าก็มาทำไปเสิร์ฟดีป่ะ
โอเคโอเค
ว่า
เดี๋ยวค่อย
อย่าเพิ่งปิดกล้อง
เล่น ต่อเดี๋ยวได้เล่นต่อนะ เดี๋ยวมาทำใหม่ก็ใส่ต่อ
กินหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาเลยค่ะลูก
คุณผู้ชมทุกคน
อร่อยมากเลย
เมื่อกี้ทำไมกินกุ้งไม่เป็นแบบนี้คะ
ขอดูคุณผู้ชม เป็นงูเลย
โอ้เป็นงูเลยเอาใส่เข้าไป นี่น่ากินอย่างนี้แหละใส่เข้าไปอย่างนี้
เดี๋ยว
เป็นการกินขนมเบื้องครั้งแรกของเจเจ
อืม เอาให้หมดแล้วอีกอันนึง ให้หมดก่อน อ่ะถือเองถือเอง
โอ้โหเก่งมาก ไปรับออเดอร์มาค่ะ ไม่เป็นไรก็ไปรับออเดอร์มาค่ะ ก่อนถามกงก่อนมาติดสาย
อากงจะกินขนมเบื้องอันสีไหน
อะไร
ขนมเบื้องอันสีไหน
อ๋อตำแล้วเหรอ
ไหนดูสิ
ออเดอร์ก่อนเร็ว
อ่ะ อ่ะ
แล้ว
อ่ะ
ก็
อ่ะ
อากงเลือกไป
หมุนเข้าไป
เอาสีอะไรค่ะ
เอาไฟขนมเบื้องสีอะไรคะ
อะไรอ่ะ ขนมเบื้องอะไรอ่ะ
ขนมเบื้องมันใส่
ขนมเบื้องทำเอง
ทำ
ไส้
เนอะ
เอง
ซื้อมาที่นี่ให้บัตรมาทำเองอ่ะ
สีแดงค่ะอาม่าเอาสีแดงค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกงด้วยทำทีเดียวเลยกงเอาสีอะไรคะ
อากงเอาสีเขียว
เขียว
โอเคจำได้ไหมเนี่ย
จำได้
เราเรียก
เอา
สีเหลือง
เนี่ย
เค
มาได้
โอ้ยอย่าทำนะขี้เกียจ
มาค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเอาช้อนนะคะ
อากงเอาสีอะไรมั้งคะ
ก็เอาสี แดง
เฮ้ย
<laughs> เอากงเอาสีเหลือง
ไม่ใช่กงเอาสีอะไร
สีเขียว
เออ อ่ะเอาใหม่ อ้าวแล้วเน่เน่อี
ออกมาแล้วครับวงวงวง
โอ้บีบเก่งขึ้นนะคะ
ดู วง
อืม
โอ้สีเขียวเขียว
อากงสีอะไรนะ
เขียว
อืม
เขียว เขียว ใส่ลงไปค่ะ
อืม
แล้วก็บีบพิมพ์อีกไหมคะ
พอแล้วค่ะอากงเขาไม่ชอบครีมเยอะค่ะเอาต่อชิ้นต่อไปของอาม่าอาวากงวางไว้ข้างๆเอาชิ้นต่อไปของอาม่าค่ะ
อามาเอาสีแดง
ใช่อ่ะหยิบ
แกะจากพวกไหนนี้ก่อนลืม
แล้วเราเอี้ยวสีเหลืองนะ เอ้ยใส่ครีมก่อน
ครีมก่อนละ
ใช่ พอโอ้เยอะพอพอพอ
พอแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะค่ะ
พอพอ
เอากงเป็นเบาหวาน
<laughs> อ่าไม่เป็นไรวางกันก็ได้อาม่าเอาสีอะไรนะ
แดง
เอาไปสีแดงค่ะ เนเน่เอาสีอะไรคะ
เอาสีเหลืองเหมือนเอาอีค่ะ
อืม
อ่าพออย่ากินเยอะเป็นเบาหวานกันนะคะ
เหลือง
อย่าใส่
เอาอี
แล้วอีสีอะไรนะ
เหลือง
เออโอเค
นำ
หม่ำอะไรลูกเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เจเจทำให้
ใส่ อันนี้ก่อนนะคะ
พอ
มันเข้าใจขาย มันทั้งมีทั้งถ้วยมีทั้งอะไรอ่ะ
สีเหลือง
ทำสำเร็จแล้วอะไรแล้ว
เหลืองเหลือง
ไม่เห็นอยากซื้อตรงที่มันนั่นเยอะฝุ่นเยอะ
เหลือง เอาอีเอาเหลืองหรือเอาน้อยเหลืองอ่ะ
เอาพอดีค่ะ
เข้าใจคำว่าพอดีไหมคะ
พอดีพอดี
พอดีพอดีเป็นยังไงคะ
เอาพอดีอ่ะ พอดีคือดูแล้วมัน
พอดีคือเยอะหรือน้อยคะ
balance กันพอดีกัน
น้อย
พอดีกับไส้พอดีกับน้ำตาลพอดีกับไอ้
น้อยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว
โอ้ยแค่นี้เลยเหรอคะ
ทำไมน้อยจัง
<laughs>
เอาอีนี่ค่ะ
โอ
บอกเราอีเดี๋ยวเป็นเบาหวานค่ะ
้ เท่าไหร่คะ
เอาอี 10 บาท
โอ้ถูกต้องเลย10 บาท
อ่ะชิมดูเหล่าอีนะคะอร่อยไหมคะ
ไม่เอา น่า ตอนนี้มอมแมมอยู่ อือหื
ไปทำมากับอา
อ
ไปเสิร์ฟมากกับกงค่ะ
กง
เอาต้องการเลย
อากงเสียอะไร
เอาไปเสิร์ฟทั้งจานเลยลูกถือไปทั้งจานเลยเออ
เดี๋ยวมันจะ
เอางี้ทำให้เนเน่ก่อนหนึ่งอันเดี๋ยวเนเน่เขาอยากกินด้วย
โอเค
ให้เนเน่แผ่นเปล่าก็พอนะ
นี่อันนี้นี่หันเปล่าหน้าเนี่ย
เออเอาแผ่นเปล่าหน้าให้เน่ไป
อยากเสียอะไรด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวน้องกินแล้วเลอะเอานิดเดียวนะ
นี่เอานิดเดียวพอนะจุดเดียวพอ พอเอาไม่ให้
พอ
แยกไม่ออกเลย
พอค่ะโอ้พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเอาให้น้องเลยค่ะ
อ๋อพอแล้วค่ะ อืมอร่อยนะเนี่ย
อร่อยเหรอ
น้องน้อง
เออ
น้องเน่เน่
เนเน่เจเจให้แล้วนี่เนเน่
เราใส่ข้าวก็เหลืองเหลืองเหลืองอ่ะ เราฝอยทองอ่ะโอ้ย
เอาเนเน่ชิม
เยอะๆมาแน่
กู๊ดไหมคะบอกก่อนกู๊ดไหมคะกู๊ดไปเสิร์ฟเราอีอยู่กับเน่ก่อน
ไม่ใช่ละปุ๊ ลองดีๆ
นี่ค่ะเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
บอกเข้ามาค่ะ
มานี่มานี่แบบมาเปิดเข้าให้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เน่เดี๋ยวมาลูก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวรอมาก่อนมาเปิดให้ ไป
อากงคะ
ครับ
อย่าเพิ่งนะคะวางก่อน
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ
นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> กงดู
สีแดง
ไปเสิร์ฟอาม่าต่อค่ะ โอ้โหโอ้โหวางก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห อร่อยไหมเนี่ย
ทำให้หมาต่อค่ะ
มาไม่เอา
โอ้พอละมากินไม่ไหวแล้วมาอิ่มอิ่มให้มามานะ
<laughs>
ให้ เอามันสำเร็จรูปมานี่เหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวระวังเน่ๆลูก
ทำให้
ให้มาทำให้หมาม่าไง
ทำให้มีหน้าไม่น่าชอบสีเหลือง เหลือง
บอกว่าเดี๋ยวเจอกันไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนปิดคลิปเลย
แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
เอ๊ะ
เอา
ชอบโกหกหัวเลย
มาเอาไปที่
เอามาไปสิกินสิ
เอาไปที่